สูงๆนะคะถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยจะได้ยินเสียงรถตลอดเลยนะคะเพราะว่าบ้านส้มอยู่ติดถนนเนาะนะคะสวัสดีค่ะคุณไพวันนะคะจากแม่ สวัสดีค่ะคุณไพวันจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีพี่ลินพัชรินจากพี่อัมพรค่ะทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะน้องส้มจากพี่อัมพรคำทุมนะคะสวัสดีพี่อัมพรคำทุมด้วยค่ะสวัสดีคุณเบญจมาศนะคะจากแม่พัชรินค่ะมาพี่กุลชุ่มยิ่งนะคะ สวัสดีค่ะพี่ไพวันจากพี่วิไลวันนะคะสวัสดีค่ะน้องไพวันจากแม่ละเอียดค่ะสวัสดีค่ะพี่คุณพี่กุลค่ะจากน้องภูมินนะจ๊ะยินดีต้อนรับคุณสำลิด UFO ด้วยค่ะเข้ามาทักทายจากไม้จากมือเพื่อนๆในห้องได้นะจ๊ะสวัสดีแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิตนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่สมุทรสาครจ้า ยินดีต้อนรับพี่เบญจมาศจ้า ยินดีต้อนรับพี่เบญจมาศพินพาดเหรอ เอาวันนี้เหมือนไม่ใช้เอฟเฟกต์เลยนะเนี่ย เฮ้ย เงียบมากค่ะตกนิดหน่อยเองค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะจากพี่ภูสันนิสาค่ะขอบคุณจ้าน้องส้มจากแม่อมพรยินดีมากเลยค่ะหน้าไม่ได้เลย ย้ายกลับมามุมเดิมยินดีต้อนรับแม่ไพวันประเสริฐศรีค่ะสวัสดีพี่วิไลวันค่ะจากพี่จันยานะคะส้มคนเก่งจากพี่อิสระสารพรมสวัสดีพี่อิสระด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องวิไลวันจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะลูกชายภูมินนะคะจากแม่ละเมียดสืบสาบอกว่าอร่อยเลยนะคะของอร่อยเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องส้มคนสวยล้านวิวสวัสดีพี่ภูสันนิสากบด้วยนะคะสวัสดีฝากทางกลับบ้านไว้นิดนึงนะคะเดี๋ยวเราจะได้กลับไป ดูซีรีส์ให้กันนะคะ เหลือใส่ปุ๋ยนี่น้ำจ้าจากแม่เอ๋นะแสงเดิมค่ะ เอากลับไปใช้เอฟเฟกต์เดิม อะไรเนี้ยพี่น้องอะไรเนี้ยโอเคโอเค อันนี้นะคะอันนี้นะคะโอเคละ หน่วงนะส้มเป็นหน่วง สวัสดีค่ะน้องส้มสวัสดีพี่เบญจมาศพินพาดใช่ไหมคะส้มอ่านถูกไหมคะ ทางนี้น้ำเยอะผ่อนก่อนค่ะแม่เอียดแล้วค่อยกลับมาทำใหม่นะคะเดี๋ยวเราเบลอๆแบบเผลอไปลบอะไรผิดๆเข้านะคะแม่ นะคะเพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ วันนี้ได้อะไรกินบ้างคะได้อะไรกินกันคะทุกคน ได้อะไรกินกันคะทุกคนอ่ะ ก็เลยมาไลฟ์สดอยู่ในห้องนะคะ สวัสดีค่ะคุณใจใจจากแม่ละเมียดสืบสารนะคะทั้ง7 ล้านดวงตาเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมา ทักทายส่งกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีคุณพิกุลชุ่มยิ่งนะคะจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะหวานไม่ขึ้นนะคะ แม่เอกกินข้าวเสร็จแล้วไปขึ้น2 ทุ่มได้นะคะน้องหวานไม่ขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะน้องภูมินสวัสดีครับพี่ยาตาหยวกจากน้องภูมินค่ะสวัสดีน้องภูมินนะคะจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมินจากพี่วิไลวันนะคะ สวัสดีมา เอาวันนี้เหมือนไม่ใช้เอฟเฟกต์เลยนะเนี่ย เฮ้ย วันนี้น่าดู อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยเอฟเฟกต์อะไรเนี่ยอุ้ยน่าเป็น ส้มดูข่าวเขื่อนอะไรนะของมหาสารคามอะค่ะที่เขื่อนแตกอะค่ะจะมีผลกระทบไปทางนั้นไหมคะ แกงหน่อไม้กะทิหมูจ้ากำลังกินเลยสวัสดีค่ะคุณดาวเรืองจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะน้องเอจากแม่ละเมียดค่ะสวัสดีค่ะคุณเอกกัลยาจากพี่อิสระค่ะสวัสดีค่ะพี่อิสระจากน้องภูมินนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับคุณนันทนพรด้วยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณสมพงษ์จากแม่ไพวันค่ะเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่นะคะเข้ามาทักทายนะคะสวัสดีค่ะคุณไพวันนะคะจากแม่ สวัสดีค่ะคุณไพวันจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีพี่ลินพัชรินจากพี่อัมพรค่ะที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเวลาที่เพื่อนเข้ามาทักทายอ่ะช่วงที่เพื่อนเข้ามาทักทายแรกๆให้อ่านชื่อเต็ม ให้อ่านชื่อโปรไฟล์ของเพื่อนให้เต็มอะไรอ๋อบ้านยายนีฝนตกทางนี้ไม่ตกเลยนะคะครึ้มอย่างเดียวไม่ตก สวัสดีค่ะพี่ใจใจนะคะจากน้องภูมินจ้าสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องวิเลวันจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะพี่ไพวันจากแม่พัชรินนะคะสวัสดีมาดามสุพนีจากพี่พิกุลนะคะสวัสดี เดี๋ยวส้มจะขอตัวลงไลน์แล้วนะคะทุกคนครบเวลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะแม่อมพรจากน้องภูมินจ้า ขอบคุณทุกคนที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเวลาที่เพื่อนเข้ามาทักทายอ่ะช่วงที่เพื่อนเข้ามาทักทายแรกๆให้อ่านชื่อเต็ม ให้อ่านชื่อโปรไฟล์ของเพื่อนให้เต็มอะไรส้มคนเก่งจากพี่อิสระสารพรมสวัสดีพี่อิสระด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องวิไลวันจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีค่ะลูกชายภูมินนะคะจากแม่หรือว่าน้ำพริกปลาทูอะไรอย่างเงี้ยน้ำพริกกะปิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอามาคลุกข้าวแล้วก็กินไข่ดาวแค่นั้นก็อร่อยแล้วนะคะยินดีต้อนรับคุณวันดีสมัครต้อนรับคุณละวีวันมะนูนผลด้วยจ้าเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนกัญญารัตน์นะคะจากพี่วิไลวันค่ะ น้ำมันเลยค่ะสวัสดีพี่วิไลวันสันทารุณัยค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ห้องไลฟ์ของอนุโพสิทธิ์นะคะสวัสดีค่ะน้องยาจากครูใจใจมันนี่ทักทายจากไม้จากมือเพื่อนๆในห้องได้นะจ๊ะสวัสดีค่ะพี่เอจากน้องภูมินพิมพาค่ะ ทำนาเสร็จเอี่ยมสะอาดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องรัฐกัญญาลาที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเวลาที่เพื่อนเข้ามาทักทายอ่ะช่วงที่เพื่อนเข้ามาทักทายแรกๆให้อ่านชื่อเต็ม ให้อ่านชื่อโปรไฟล์ของเพื่อนให้เต็มอะไร ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับคุณเดมี่หรือเปล่าเดมี่มานิพิสนะคะ วันนี้ส้มทานข้าวกับไข่ดาว ยังค่ะโอ้ยทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าคะคุณครู สวัสดีจ้าน้องรองอิสระจากแม่ละเมียดค่ะสวัสดีครับคุณกัญญารัตน์จากพี่อิสระค่ะสวัสดีครับพี่ละเมียดนะคะจากน้องภูมินจ้าสวัสดีที่เราขึ้นไลฟ์สดเนี่ยเวลาที่เพื่อนเข้ามาทักทายอ่ะช่วงที่เพื่อนเข้ามาทักทายแรกๆให้อ่านชื่อเต็ม ให้อ่านชื่อโปรไฟล์ของเพื่อนให้เต็มอะไรรีบค่ะฝนตกบ่อยนะคะแม่เอบอกนะคะแม่วัน แม่เอบอกว่าต้องรีบนะคะฝนตกบ่อย สวัสดีค่ะน้องหมูหมูจันยาจากแม่พัชรินนะคะ สวัสดีพี่อิสระจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีครับอาจารย์ใจใจจากพี่อิสระค่ะอ่านด้วยจ้าเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะจับไม้จับมือกันค่ะ วันนี้ส้มยืนยันตัวตนครึ่งชั่วโมงนะคะ จ้าสวัสดีเพื่อนสุพรรณีนะคะจากพี่วิไลวันค่ะสวัสดีเยนีสุพรรณีจากพี่ตัญญานะคะสวัสดีจ้าสวัสดีน้องทั้ง7 ล้านดวงตาเลยนะคะขอบคุณทุกคนที่แวะมา ทักทายส่งกำลังใจให้กันค่ะสวัสดีคุณพิกุลชุ่มยิ่งนะคะจากพี่จันยาเอี่ยมสะอาดค่ะต้อนรับคุณละวีวันมะนูนผลด้วยจ้าเข้ามาทักทายเพื่อนๆในห้องได้นะคะสวัสดีค่ะเพื่อนกัญญารัตน์นะคะจากพี่วิไลวันค่ะแม่ไพวันค่ะสวัสดีครับคุณลินพัชรินจากพี่อิสระค่ะยินดีต้อนรับคุณทิติพรด้วยนะคะสวัสดีค่ะน้องค่ะ <laughs> วันนี้เปลี่ยนมุมนะคะใส่ไฟให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหมุนล็อกไฟแป๊บหนึ่งนะคะ รำสุพรรณีนะคะ ยินดีต้อนรับพี่อิสระสารพรมค่ะ สวัสดีเพื่อนวิไลวันจากพี่กัญญารัตน์นะคะฝนตก วันนี้ส้มทานข้าวกับไข่ดาว ยังค่ะโอ้ยทำกับข้าวอยู่หรือเปล่าคะคุณครู สวัสดีพี่ลินคนสวยจากครูใจนะคะ วันนี้น้องภู สองทุ่มครึ่งนะคะทุกคนอ๋อน้องภู สองทุ่มครึ่งทุกวันนะคะ โอเคเงียบมากค่ะตกนิดหน่อยเองค่ะสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะจากพี่ภูสันนิสาค่ะขอบคุณจ้าน้องส้มจากแม่อมพรยินดีมากเลยค่ะแม่เอียดบอกว่าแม่เอียดไม่เห็นเม้นเพื่อนเลยก็ แม่เอียดเพิ่งเข้ามาคนแรกอะค่ะ ก็ยังไม่มีเพื่อนคอมเมนต์นอกจากแม่เอียดนะคะ จ้า สวัสดีพี่ไพวันค่ะจากพี่กัญญารัตน์ค่ะสวัสดีค่ะคุณอมพรจากพี่เบญจมาศค่ะสวัสดีพี่อมพรค่ะจากพี่จันยานะคะอ่านแกงอะไรเขาก็จะใส่กะทินะคะสวัสดีค่ะน้องกบจากแม่ไพวันค่ะสวัสดีค่ะครูใจคุณสวยล้านวิวจากพี่ภูสนิสาค่ะสวัสดีค่ะน้องกบจากพี่อมพรเอี่ยมสะอาดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องรัฐกัญญาลักษณ์นะคะ เพื่อนๆทานข้าวกันหรือยังคะ วันนี้ได้อะไรกินบ้างคะได้อะไรกินกันคะทุกคน ได้อะไรกินกันคะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับคุณชวีวันคัดมีด้วยค่ะจากพี่วิเลวันค่ะ สวัสดีค่ะครูใจใจคนสวยนะคะจากแม่พัชรินค่ะสวัสดีน้องกัญญารัตน์จากแม่ไพวันนะคะสวัสดี ก็เลยต้องขยับอุปกรณ์หลายส่วนเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะใช่ค่ะเมื่อกี้แม่เอียดมาอยู่คนเดียวค่ะ เมื่อกี้ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับคุณฉลองด้วยค่ะยินดีต้อนรับคุณอาแสงสุธรด้วยนะคะยินดีต้อนรับแม่ละเอียดสืบสาค่ะยินดีครับพี่ยาตาหยวกจากน้องภูมินค่ะสวัสดีน้องภูมินนะคะจากคุณครูใจใจค่ะสวัสดีค่ะน้องภูมินจากพี่วิไลวันนะคะ สวัสดี